เนาะ
<coughs> เลย
นี่มันต่อออกมาอีก
มันจะเป็นชิ้นเด้มันจะเป็นชิ้นอยู่เด้นี่
มันยังสิครอบอันนี้ อันนี้มันก็วุดวิด
มันสิน็อกดาวน์มาจังได
พอดี
มาหลังคามาเฮ็ดอยู่พี้บ่
โอ้ยเขาก็ถอดมาเนาะ ถอดมายังมาประกอบเด้ เอามาใส่ที่หลัง
หน้าต่างนี่ก็เรียบร้อยพร้อมเลย
แมน
ห้องน้ำทั้งนอก แอมทั้งในเด้นี่คันมันคนก็นุ่ง
แอมข้างใน โชว์ข้างนอก
บ่ให้ดูดีทั้งในน่ะ
ข้างนอก
คือเรา
มันก็โซ่ไม้ทุกมันนี่นะ
ช่วงใหม่
ข้างนอกเฮ็ดไม้ก็ได้เอา
ว่าครับอีก
เขาเอาไม้สนไหม น้อยๆมาใส่ตีใส่ไว้จังซี่ ก็สิอันนั้นไปอีกอย่างนึง ได้คือกัน
สิบ่พอปาน เฮ็ดหม้องให้กับแก่อยู่พุ่นคันแม่น
เยี่ยมนะ
อันนี้บ่มีดิ บ่มีขี้เกียจกับแก่ดิอยู่นี่ ฮะมีอยู่บ่บก.
โอ้โห แก่ขี้เกียจมันก็มีทุกหม่องแล้ว หมู่นั้นมันสิไป มันก็เข้าได้เบิดนี่นะ
ไปย่างเบิ่งลงพุ่นดู
ไปเบิ่งแล้วไอ้
อุโบสถโบสถ์เพิ่น
สองเทศโบสถ์ โอ้ต้นทุเรียนต้นนี้
ทุเรียนงามนะ
พันธุ์หยังวะ
ดินงามบ่หาแต่ใส่ปุ๋ย
มันถือได้นี่เนาะ ถือดินเนี่ยโอ้เขามา ต่อเอาต้น
ไม่หยังคือบักเมาแท้ไหม คือต้นบักเมาบ้านเฮาแท้
บ่แม่นอันนั้นต้น มักไอ้ มักทุเรียนน้ำไหม
กอกน้ำ
ทุเรียนน้ำบ่แม่นทุเรียนน้ำบ้านเฮาเอิ้นไอ้
เด้ มังซั่นนี่
อยู่นี่เขาเอิ้นไอ้
ไปมา นั่งพักผ่อน นกเขาชวา มัน กุ๊ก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  กุ๊ก ย่ำออกก็กันไป โอ้ยังเอาวุ่นวันวุ่นวันอยู่มัน เต่า กบอยู่บนหลังเต่า เมืองบอกอร์ วัดใหม่คูบา ผลไม้ จะเข้ากับ สภาพอากาศ ลองกัน ลำไยแย่ Ya, selamat pagi.
Iya, pagi.
นี่เหมาะเหมาะแม่แม่ไหนล่ะ อันนี้กุฏิป่ะ
หาดูเสียงนกมาจากไหน อยู่ในห้องนี้
ในห้อง เขาเลี้ยงไว้อยู่ในห้อง
ถ่ายหน่อย
ไอ้ที่ทำคุณผู้ชมที่สร้าง
ครับผม
โอ้นึกว่าอยู่ในนี่เอ้า หมดแล้วนี่ โอ้ Pembangunan atau uposatha. เลี้ยงไว้ Pagi, Pak. <laughs> Oh, gelap, Pak. <laughs> โอ้ เหล็ก เหล็กโครงสร้าง เหล็กโครงสร้าง ใช้ไม้ไผ่ บวชแบมบู ซื้อไม้มาฮอดพี่บ่
ได้ผม
ซื้อไม้มาฮอดพี่บ่
บ้านชื่อเจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างลุมอยู่ผม
บ่
ครับอยู่ข้างลุมผม
อ๋อบ้านที่เจ้าของดินเนี่ย
ครับอันนี้มีหมองฝังศพเขาอยู่ผม
เอา มีกูโบเขาคือบ่ไปฝังกูโบพุ่น
ไปฟังที่เจ้าของเลยครับ
เขาก็กินเฮือนตัวนี้เนาะ
โอ้เอาไปเฮ็ด สมุนไพรเฮ็ดอาหารด้วยผม
จังว่า
กินข้ากินวันพวกสมุนไพรตัวอื่นเขาก็ไป ขายเฮ็ดพวกยาอบแน่อย่างแน่เขาไปซื้อเอา ข่าตะไคร้
บ่แม่นของคนกินบ่
กิน คิดบ่นี่ผม
คือมีกูโบบ่แม่นของคน คันกูโบเขาเอาไปโฮมไว้หม้องเดียวตัว โอ้ นี่นอคา ปลานอคา
บอกเขามีการนี่
หืม
บอกการนี่
พอกันนี่
ผมบอกกันนี่
กันนี่หน่อย มันหยังน้ำสางบัด ฮะ มีน้ำสางโบราณแต่เนี่ย กำปุงอีตัวนี่ กำปุงคือชนบทอ๋อ province province บ้านนอก บ้านนอกคือนอก เขต ชุมชนที่มีอยู่ นอกความเจริญ
Pribadinya
<laughs> ถนนต้น ถนน
หลวงพ่อช่วยนะ
ฮะ
ช่วย
เนี่ยสวยสวยสวย
ฮะ
<laughs> สวยดีสวยดี
ดีนะ
อันนี้di jalan
Kamar mandi.
ฮะ
Kamar mandi.
Di belakang ada
Belakang.
jalan.
Jalan.
Oh ya ya.
Jalan.
Ah. Bagus, bagus. Bagus. Bagus.
Jumpa nih. Pondasi. Pondasi.
Pondasi, ya. Oh, ya ya ya. สันติสุขะ สันติสุขะ วัดสันติสุขะของครูบาอ้วนนี่
Selamat pagi. Bagaimana Bante ini?
สันติสุขะ อารามา
Namo Buddhaya. Berapa tiang semuanya?
26.
26.
26 ini umat dari
Oh.
Lupong Bayu.
Oh.
Dikasih 30 keping aja.
Oh.
Dari UBS.
เฮลิคอปเตอร์เครื่องบิน สันติสุขะ วัดสันติสุขะ จะสร้างโครงการสร้างอุโบสถ ในที่ดินที่ซื้อใหม่ปี 2024 วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ทำดีเลย มีหลวงพ่อเจ้าคุณพระรพิษ วิเทศวชิรคุณ เป็นประธาน อ้อมแม่นตัวเครื่องบิน
ที่เฮ็ดเอาลงหลุมเลยบ่เนี่ย
จักแล้วผม นี่ลูกนิมิตลงหลุมเลยตัว นี่ลูกนิมิตแท้เลย
นั่นลูกนิมิตแท้
โอ้เดี๋ยวลงหลุม ไม่อย่าง โอ้ยมีบรุษบ่
Di lem.
นี่
Apa dalamnya?
Batu.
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 โอ้ มีเก้าหนึ่งสองสามสี่ อ๋อดี batu
อ๋อ นิมนต์พญานาคหลวงพ่อพญานาค
เอานิมนต์มาเลย
นิมนต์มาอยู่
เป็นอยืนน้ำกันนี่
Ini batu Lungpo, batu kristal sama tanah India.
คริสตัล
Bagus.
Tanah India sama ntar logam.
ยัง เครื่องบินคือบินอ้อมอยู่บัดนี่เป็นมงคลนะ
Dewa Naga. Ya, ini Dewa Naga.
เดวานากามิติกา
Cepat selesai bangunannya.
Sadu, sadu.
Ini dari Kamboja.
Oh, jauh ya Lungpo.
Ya. Diundang untuk memberikan kesaktian di sini.
Oh, sadu.
โอ้
Thank you. Yeah, thank you.
เอาเลยบัดนี้ ฮะฮอดเวลาแล้วบ่ผมนี่
ถามเพิ่นเบิ่งก่อนเจ้าภาพ
ไม่ โอ้ยัง
เจริญพุทธมนต์จังน้อยสักตัว
จังว่าจักโมงแล้วล่ะบัดนี้
เปิดท้องของจังน้อยกันก็ ว่าง
จักโมงจักโมง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะในนี่มันห้องก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ในนี่ บักกอร์บอกอร์9 โมง 9 นาทีไปสั่นที่เสร็จละ9 โมง 9 นาทีอะ ตะหักเถอะวะ วิหาราอริยะ ดิเปสนา
Iya, cukup. Terus kita masang sendiri.
แบบ
Kan ntar lewat itu.
แบบแต่
Ada AC, ada dinding, ada atap.
คือเสารอบนอกมันเป็นแค่ตั้งเสาขึ้นมาเป็น
เป็นตัวรับตัวรับ
รับว่า เนี่ย ข้างหน้าเป็นจังซี่
20
ทำนี้ก็พอละ
Kalau acara kan di sono.
โอ้ยมันใหญ่ก็
Saya mau di sini acaranya adem.
แม่นบ่ซั่น
นั่นน่ะใหญ่กว่าวัด เสี่ยงทองเสี่ยงของ หลวงพ่อบางตัวนั้น
อืม
คือวัดใด เข้าไปตอนนั้นสิ้นบุญ
Namo Buddhaya, Romo Pandita.
ยะนะโมได้ยะ
Baik, baik, baik ya.
คืออาคารมันได้อยู่แต่ว่าทรงหลังคามันอยาก
Nanti acaranya undang Bhante menyalakan lilin dupa, lalu
มันนวลๆท่วมๆจังซี่ผมก็ว่ายัง สวยงาม
makara kata dan
มาละนี่บ่เขาเจ้าเฮ็ดมาสิบ่
เออนี่แบบ
setelah itu para Bhante
อันนี้แบบเขาจะเฮ็ดแบบ
เอามาจากหันเอามาจาก
บ่แม่นแบบเขาเฮ็ดนี่คือข้างหน้าพุ่นมันสิมีห้องอันนี้ขึ้นมานำ คุ้มบันไดขึ้นมานี่
Persiapan saja, tunggu persiapan ya.
อ๋อ
อันนี้คือ
Mulai kapan nggak tergantung dengan ketua.
พื้นที่ใช้สอยแท้ๆนี่
Dede sekolah
ตัวโบสถ์ก็มีซ้ำนี้นี่ มัน
Bekasi pagi-pagi udah datang, hebat. Teriak-teriak telepon mulu. Saya ngangkat nanti bilang saya
งามอยู่
นี่ได้ไอเดียเราสิไปหา สั่งอันนี้นะมายกใส่กำลังเฮ็ด
ยกใส่ยกใส่โลดบ่ต้องเฮ็ดหลาย
นี่ไม่เคยมาทางเดิมสักที จำทางไม่ได้ มา ทางเดิม
มาเข้ามาเส้นไหนอ่ะ
ลูก บริวารเพิ่นคือหลาย หมา เลี้ยงหมาได้เนาะแท้เนาะ
ครับไอออนมอลแล้วออกมาทางนี้เปลี่ยนแล้วก็เอาเบดา
เลี้ยงหมาได้
ออกมานี่พอดีแล้วก็ส่วนผ่านมานี่
คุณนุ่งสิ้นดูมัน ผมว่า อาคารมันบ่ค่อยงาม เนาะ มันใหญ่แบบแบนโพดนะ
มันแบน
ที่จริงก็3
1 2
เวลา โตโบสถ์อีหลีมันก็ตัวนี้ ตัวนี้ๆประมาณ
พื้นที่ใส่ซอยแท้
1 2 3 4 5 6 7 8 8 เมตร 50คันวัดจากนี้มานี่นะ มันก็ได้8 เมตร 50นี่ จากนี้มานี่แต่ว่าคันนับจากนี้เป็น อันนี้
9 เมตร
อันนี้9เห็นบ่
แต่ว่ามุมเสาก็มุมเสา
อันนี้9เขาเอามุมเสานี่คือ9แต่ว่าคันผมนับอยู่นี่คือ8 เมตร 50ใช่ไหม คันเขานับอยู่นี่คือเขาเอาแต่ตัวนี้มานี่คือ9บวกขางเข้าไปอีก2 เมตร 50 2 เมตร 50ก็คือ ระเบียงนี่นะ ระเบียงนี่2 เมตร 50 2 เมตร 50ระเบียง คันเบิ่งโครงหลังคาก็คือโครงหลังคาอันนี้ มันก็ครอบคลุมมาฮอดเพีย ชายคามัน ลงมาฮอดเพีย เพีย จำแนก
เออ
คนเฮานี่
เออ ก็คือกันล่ะ แต่ว่าก็บ่ ก็ขี้ร้ายโพดนะ คือหลวงปู่มั่นล่ะ เฮาก็บ่เห็นจักเทื่อดอก หลวงปู่มั่นก็ได้ แต่ว่าอย่าไปเฮ็ดขี้ร้ายหลาย พญานาคก็บ่เห็น แต่เฮ็ดแล้วมันกลายงูหลายนะ ที่ 8 สิงหาคม 2567 มาดูวัดสิทธัตถะ
นี่คือหมูหมากะไก่
เออ ก็ว่าปั้นไก่เอา ถ้าว่าปั้นฮูปไก่บ่คือไก่เห็นได้ซั่น
ฮะ
ไผก็เห็นตัวไก่แม่นบ่ คันเราปั้นฮูปไก่ดู คันบ่คือไก่เห็นได้ซั่น อันนี้คือกันล่ะ บ่แม่นว่าเฮาเคยเห็น บ่เคยเห็นเด้เดี๋ยวนี้
เอาก็ตามรูปลักษณ์มนุษย์เนาะ
เออ
ผู้สูง ผู้อ้วน ผู้ล่ำ
ก็บ่ว่าละ แต่ว่าหน้าตา
ของจริงว่าต่อไป
เออ
หน้าตาก็ยังไง
วัดสิทธัตถะ สิทธัตถะ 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 มหากิตตคุณติ นี่ วัดโคอิงออน พนมงานวิหาราสิทธัตถะ Informasi สิทธัตถะ Upacara Parita Dana โอ้ ครูบาอ้วนนะ ครูบาอ้วน ครูบาอ้วน Communication มา ติปิฎกะ สุตตะ ปริตตะ วินัย สุตตะ อภิธัมมะ เอ้า นี่เด้ทางเขาบ่แม่น
บ่ นี่ไง
ฮะ
ไตรปิฎกนี่เขาวางได้ ฮู้จักอยู่บ่
ฮู้จักนี่เด้ ทีฆนิกาย มหา
ไล่ได้บ่
ทีฆนิกาย อังคุตตรนิกาย ขุททกนิกาย แล้วก็แตกมา แตกมา ปริวารา อภิธรรม อภิธรรมปิฎก อภิธรรมปิฎก ติฆคตา
พระสูตร
พระสูตร เอ้า คือมีอันนี้นำ คือว่าบ่ให้มีอันนี้
บ่มีไหนมันก็ได้สิแตกแล้ว
<laughs>
แนวสิแตก
เออ เออ
ก็คือกัน
พระซื่อๆ พระซื่อๆ มันสิได้กินติ พระมันย่างได้ มันมีโกรธมีหลง แต่ซุมื้อนี้เนี่ย
ไปกินนำมัน
เออ
โอ้ เฮ็ดหยังต่อเนาะ
ต่อตัวมีหม่องอยู่
เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
วัดน้อยๆ เตี้ยๆ น้อย
เฮ็ดสำนักงานเพิ่มขึ้นมาอีก
ออฟฟิศ แต่นั่นเนาะ มีอัน มีนั่นพร้อม แย่ ไอ้ นี่อิฐอันมวลเบาตัวนี้
โรงเรียน
หือ
ข้างหลัง
บ่ บรบดอร์
โอเค
บรบดอร์ บ่ บ่แล้ว Dilarang masuk. อ้าว Ya, Bhante.
มีคนเดียว คนเดียว พี่สาว
โอ้
บวชชีกี่คน
ช้อนหนึ่ง
ได้
กาแฟบ่ โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่
พี่สาวสองคน
Tidak mau gula.
Tidak mau gula ya, tidak ada. Kopi hitam.
Ya, hitam.
Ini Bapak yang membangun wihara sini. Bapak Insinyur Suwandi. Ya, sebagai pemula bangunan ini.
เปลี่ยน